ใครทักมา นี่กูพิมพ์ตอบแชทมึงขนาดนี้แล้วมึงยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอเป็นแฟนเก่าแท้ๆก็ควรเจียมตัวปะว่าเขามีแฟนใหม่ที่ดีแล้วอะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษครับระระวังล้มนะครับ
เอ้า
เอ้า
ตามไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
อืม
นี่แฟนตามเหรอ
อ่าใช่นี่มิ้นท์แฟนตามเอง
อืมตาม
อืม
คนนี้ใครอะ
เราแฟนเก่าตามเองอะแต่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วเธอไม่ต้องคิดมากนะไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ
จ้าไม่คิดมากหรอกปะไปทำงานได้ละ
ตามทำงานที่นี่เหรอ
อ่าใช่ใช่ทำงานที่นี่แหละมีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกไว้เจอกันนะ
โอเค
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยระวังล้มนะครับทุยโตเหล
มิ้นไปว่าเขาทำไมเอ้า
กูว่ามึงนั่นแหละ ไปไปทำงาน
ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครทักมา
อ๋อฟ้าที่เจอเมื่อเช้าอะจำได้ปะ
อืมจำได้ เอามาดูสิ
อุ้ย
ทำไรอ่ะ
นอนอยู่กับเมีย
อุ้ยแล้วไปพิมพ์แบบนั้นได้ไงอะ
ทำไม ทำไมกูจะพิมพ์ไม่ได้ อ๋อ แสดงว่านี่มึงยังแคร์มันอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่มึงต้องพิมพ์ว่ากูอะนวดตีนให้มึงอยู่ไงโถ
งั้นนอนด้วยคนสิ
งั้นก็มาสิ อยู่ที่ห้อง สี่หนึ่งเจ็ด โรงแรมเดอะบิทห้องเดิมที่ตามเคยอยู่
เฮ้ยมิ้นไปพิมพ์แบบนั้นได้ไงอะถ้าฟ้ามาจริงทำไงอะ
ก็ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็รู้จ้ะ เป็นไง เร็วดีเนาะ
โอ้โหไปทางโน้นก็ได้อ่าเร็วจัด
มาไวดีเนาะ
ก็อยู่แถวๆนี้แหละ แล้วนี่ไม่นอนเหรอ มาสิ นอนด้วย
ใครให้นอน ฮะ นี่กูพิมพ์ตอบแชทมึงขนาดนี้แล้ว มึงยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ เป็นแฟนเก่าแท้ๆ ก็ควรเจียมตัวปะว่าเขามีแฟนใหม่ที่ดีแล้วอะ
ใคร ใครอ่ะ
กูนี่ไง
ไม่ ใครถาม
เอาอีกนี่
มิ้นมิ้นมิ้นใจเย็นมิ้นมิ้นมิ้นใจเย็นใจเย็นมิ้นใจเย็นค่อยๆคุยกันนะฟ้าก็รู้นี่ว่ามิ้นพิมพ์แชทอะฟ้าจะมาทำไมอะ
เอ้าก็มาหาตามไง มาไม่ได้
ไม่ ใครให้มา มาทำไม แฟนเก่าก็อยู่ส่วนของแฟนเก่าดิ
ใช่ใช่ฟ้าฟ้าเคยเป็นแฟนตามก็จริงแต่ตอนนี้มันก็เลิกกันมานานแล้วว่ามันเป็นอดีตแล้วผ่านไปแล้วฟ้าก็ไปเถอะนะ
กูกลับก็ได้ แต่มึงอย่าลืมนะ อย่าลืมคืนเงินที่มึงยืมกูไป ที่กูมาเนี่ย กูมาทวงเงินมึง
เดี๋ยวเงินอะไรตาม อย่าบอกนะว่ายืมเงินมันไปอ่ะ
เออมันนานมาแล้วอะก็หมื่นเดียวเอง
เอ้าแล้วทำไมไม่คืนเขาไปให้เรียบร้อยอ่ะ
ลืม
ใช่ แล้วทำไม ตอนเลิกกันอะตามก็บล็อกฟ้าด้วยเนี่ยจะติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ต้องสมัครเฟซใหม่เลย
เอาก็กลัวคิดถึงอ่ะ
ตังกูขึ้นมา
ไอ้ตาม
ตังกูขึ้นมา
โอ้ โอ้ เดี๋ยวกูไปธนาคารก่อนมึงรอกูแป๊บ
แฟนเก่าอาจมีค่าให้จดจำแต่ขอย้ำกูจะไม่เดินกลับไปอีกแล้ว